สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ MilkyBunique ค่ะ วันนี้นะคะมิวก็มาชักชวนเพื่อนๆมาดื่มน้ำกันดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ มิวก็ชอบกินน้ำ sparkling หรือไม่ก็เป็นน้ำผสมแอลกอฮอล์เล็กน้อยสำหรับสาวๆสวยๆอย่างเรานะคะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิวก่อนนะคะ วันนี้นะคะมิวก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยเป็น Suntory นะคะ ซึ่งก็เป็นแอลกอฮอล์ผสม 3% อย่างที่มิวเคยรีวิวกลิ่นพีชไปนะคะ แล้วก็กลิ่นองุ่นไป แต่ว่าตัวนี้นี่ไม่เคยลองเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้ฮอตฮิตมาก เขาบอกว่า blend and bottle นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย นี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า ก็เหมือนเดิมนะคะ แนะนำว่าเพื่อนๆก็ให้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็เช็ดขอบก่อน แช่ตู้เย็นให้เพิ่มสร้างความ สร้างความสดชื่นนะคะ แต่อันนี้มิวชอบกินใส่ผสม น้ำแข็ง นี่ ว้าว Cheers ก็ตามคาดอะค่ะ กลิ่นมันก็จะเป็นเหมือนกับ คาปิโก้ เป็น กลิ่นเหมือนนมอะคาปิโก้นะคะ แล้วก็ อร่อย มันแอลกอฮอล์มันแค่ 3% นะคะ มันไม่เยอะเลย ความซ่ากำลังดี เหมาะกับแบบว่า สาวๆอย่างพวกเรานะคะสำหรับตัวนี้ก็ อร่อยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้ฮิตที่สุด อันถัดมาอย่างนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่า นี่เพื่อนๆรู้จักชูการ์จุ๊บกันใช่ไหมคะ เรากินตั้งแต่เด็กๆลูกอม อมแล้วดูด และตัวนี้ค่ะเป็น Sparkling Sugar Chup กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็คือพูดง่ายคือว่าเป็นเครื่องดื่มนมเปรี้ยวอัดก๊าซรสสตรอเบอรี่นะคะ ไม่เคยลองเหมือนกัน อันนี้มาจากประเทศเกาหลีค่ะ น่ากิน ลองดีกว่า เช็ดเช็ด นี่ โอ้ หอมหอมนมสตรอเบอรี่อะ ว้าว น้ำก็จะเป็นสีแบบ นมสตรอเบอรี่ ตัวนี้อร่อย แต่ว่ามันต้องคนชอบนมนะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นนมด้วย มีความแบบ เป็นนมนิดๆ นมสตรอเบอรี่หน่อยๆ ก็มีความซ่าๆ สไตล์น้ำ sparkling อร่อยอะค่ะ อร่อย ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีงานปาร์ตี้นะคะ แล้วก็อยากจะดื่มอะไรหรือว่าหลังอาหารเนาะ อยากจะดื่มอะไรที่มันช่วยย่อยช่วยอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำว่าแบบดื่มเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ sparkling sugar juice หอม แล้วก็แบบเก๋ๆอะแล้วแบบสไตล์ สาวๆสวยอย่างพวกเรานะคะ ส่วนตัวนี้ถามว่าโดยส่วนตัวก็เหมือนถ้าคนชอบคาปิโก้ก็โอเค แต่ถ้าไม่ชอบก็แนะนำว่ากินเป็นแบบกลิ่นพีชหรือกลิ่นองุ่นเงี้ยก็จะได้รสชาติมากกว่า ตัวนี้มีแอลกอฮอล์นะคะ แต่แค่ 3% เท่านั้น อร่อยค่ะ อร่อย ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมิวด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ MilkyBunique สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ